สวัสดีครับ Overcome Podcast episode ใหม่วันนี้ขอทดลองเวอร์ชันแบบฟังก่อนนอน มีเพลงประกอบฟังจนหลับได้ความรู้ก่อนนอน ถ้าชอบแบบนี้เม้นมาบอกกันด้วยนะครับ episode นี้เราจะคุยกันเรื่อง Self Care นะครับ หรือว่าการดูแลตัวเอง ยกตัวอย่างก่อนอ่ะมีใครเคยเป็นอย่างนี้ไหมครับ บางทีเวลามีคนโทรมาชวนเราไปไหน หรือว่ามีเพื่อนที่อยากจะให้เราช่วยอะไรเนี่ย เวลาเราจะปฏิเสธเขาสักครั้งหนึ่งนะ บางครั้งอ่ะมันเป็นเรื่องยากมาก เราจะต้องหาข้ออ้างต่างๆนานาใช่ไหมหรือบางทีเนี่ยเราก็ต้องพยายามอธิบายตัวเองอ่ะโอเค หาข้ออ้างอะไรดีล่ะ เรางานยุ่ง เราไม่มีเวลาเลย แต่เราไม่ค่อยได้พูดสิ่งที่เราต้องการจะพูดจริงๆ ก็คือกูเหนื่อยใช่ไหมครับ บางครั้งเนี่ยเราเหนื่อยกับการทำงานเหนื่อยกับการใช้ชีวิตมาก แต่ว่าในสังคมเนี่ยถูกเราถูกปลูกฝังให้เอาความรู้สึกของผู้อื่นนะมาขึ้นก่อนความรู้สึกของเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าอยากจะเอาแต่ใจตัวเองบ้าง เราก็จะถูกคำในหัวของเราประณาม เช่นทำไมเราเป็นคนเห็นแก่ตัวแบบนี้ทำไมเราอาจจะเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้ดังนั้นเนี่ยคำว่า self care หรือการดูแลตัวเองเนี่ยมันมักจะถูกผลักออกไปนะครับ เช่น ถูกผลักออกไปเอาไว้ก่อน บางครั้งเนี่ยเราถูกติดนิสัยเราถูกบ่มเพาะให้ติดนิสัยว่าเอาคนอื่นขึ้นก่อน เอาภาระ เอาการงาน เอาความรู้สึกของชาวบ้าน เอาความรู้สึกของพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงของเราเนี่ยมาเป็นตัวที่เป็นลำดับสำคัญ แต่เราลืมนึกถึงจิตใจของเราเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงมากๆ เพราะว่ามันเป็นมิติของคำว่า self care ที่เรามักจะลืมนึกไป ปกติเวลาเราพูดถึงคำว่า self care ใช่ไหมเราจะนึกถึงแบบไปสปา หรือว่าโอเคซื้อของกินที่แบบ healthy มากิน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผิวเผินมากนะครับ แต่ว่าเบื้องลึกของคำว่า self care ที่หลายคนไม่ค่อยพูดถึงเนี่ยคือการดูแลสภาพจิตใจของตัวเราเอง โดยการแบ่งปันทรัพยากรที่เป็นทรัพยากรทางอารมณ์ พูดซ้ำอีกครั้งนะ ทรัพยากรทางอารมณ์นะครับ ซึ่งบ่อยครั้งเวลาที่เราเหนื่อยมากๆ จากการทำงานจากการใช้ชีวิตเนี่ย เราไม่ได้มีทรัพยากรหรือว่าแรงเชิงอารมณ์มากพอที่เราจะต้องเอาไป spend หรือเอาไปใช้กับคนอื่นใช่ไหมแต่เราก็ถูกปลูกฝังมาอย่างเงี้ยให้เราเอาคนอื่นขึ้นก่อน จนสุดท้ายเราก็รู้สึก burn out หรือรู้สึกเหนื่อยนะครับ ตรงนี้ยิ่งเราโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยยิ่งเรามีเขาเรียกว่าสังคมที่อาจจะคาดหวังเรามากขึ้น หรือบางคนเนี่ยอาจจะเริ่มเป็นผู้ใหญ่ที่โอเคมีอาจจะมีครอบครัว หรือว่ามีคนต่างๆ เริ่ม look up ต่อเรา หรือว่าเราเริ่มเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วเนี่ยไอสภาวะตรงนี้มันจะพาให้เราไปสู่การเป็น the แบกนะครับไม่ว่าจะเป็น the แบกของครอบครัว แบกทีมงาน แบกครอบครัวแบบพี่น้อง แบกพ่อแม่แบกต่างๆนานา พอเราเมื่อไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเนี่ยการจะพูดคำว่าเหนื่อยออกมา มันอาจจะพูดได้นะ แต่เราไม่สามารถบอกตรงๆได้ว่า แบบ ปล่อยให้ฉันได้พักบ้างนะครับ เพราะว่าไอ้คำว่าเอาใจใส่ต่อความรู้สึกของคนอื่นนั่นแหละ เป็นสิ่งหนึ่งที่มันยังคาใจเราอยู่ ดังนั้นเนื้อหาหลักของคลิปนี้คือการมาแกะปมตรงนี้กัน แล้วเราจะได้เข้าใจคำว่า self care นะครับ ในมุมที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึง ทีนี้ขอเริ่มจาก ประเด็นถัดไปก่อน ประเด็นถัดไปเนี่ยคือคำว่า self care มันมีนิยามที่ค่อนข้างกว้างนะฮะ โดยตัวของมันเองเนี่ยการที่เราจะดูแลตัวเองได้มันมีหลายมิติถูกไหมในปัจจุบัน self care ก็จะแบ่งออกเป็นมิติของการดูแลสุขภาพนะครับ เช่นการหาของกินที่มีประโยชน์ หรือการออกกำลังกาย การเอาใจใส่ผิวพรรณเอาใจใส่เรื่องของออกสภาวะความเป็นอยู่ต่างๆของเรา เพื่อให้เรามีสุขภาพกาย สุขภาพจิต และสุขภาพเชิงอารมณ์ต่างๆของเราเนี่ยที่ดี ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็จะประกอบทำให้เรามีมีความสุขมากขึ้น แล้วก็เป็นคนที่โอเคอาจจะมีชีวิตที่ดี แล้วก็ มีความสุขไปยันแก่ ซึ่งมันค่อนข้างไอธีมคำว่า self care เนี่ยเป็นสิ่งที่มาแรงมากๆนะครับ แม้กระทั่ง ดับเบิลยู เอช โอ หรือว่าองค์กรต่างๆเนี่ยปัจจุบันเริ่มพูดถึงคำนี้ แล้วก็เป็นคำที่ในเทรนด์ของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย มันจะเริ่มถูกพูดถึงบ่อยขึ้นเรื่อยๆ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคนเป็นโรคซึมเศร้าและคนเป็นโรคเครียดหรือว่าสภาวะต่างๆที่เกี่ยวกับอารมณ์และจิตใจเนี่ยค่อนข้างเยอะ สาเหตุคืออย่างนี้ครับ คือพอโลกมันเปลี่ยนแต่ละครั้งเนี่ยมันจะเกิดวิกฤตการณ์ที่เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นคลื่นที่กระเพื่อมไปเรื่อยๆ ตอนช่วงโควิดมาแรกๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้รับผลกระทบโดยตรง แต่ผลกระทบเหล่านี้พอมันเวลามันนานขึ้นใช่ไหมครับ มันก็ส่งผลกระทบเชิงเศรษฐกิจ ผลกระทบต่อเรื่องของราคาสิ่งของ ผลกระทบต่อเรื่องความมั่นคงทางจิตใจ ผลกระทบต่อเรื่องความมั่นคงในเชิงของหน้าที่การงานของคนหลายคน บางคนเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัว พอได้รับผลกระทบปุ๊บ มันก็ส่งต่อ ไม่ว่าจะเป็น energy ทางอารมณ์ที่เกิดความเครียด แล้วก็ส่งต่อไปยังลูกหลาน หรือว่าส่งต่อความกังวลไปยังโซเชียลมีเดียต่างๆ เกิดการแพร่กระจายของอารมณ์เหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นความกังวลว่าจะตกงานไหม ความกังวลว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร ความไม่แน่ใจว่าสงครามจะมาถึงเราหรือเปล่า ไอ้ความกังวลต่างๆเหล่านี้นะครับ มันถูกกระทบมาเป็นลูกโซ่จนมีงานวิจัยใหม่ๆ ปัจจุบันเนี่ยที่เก็บข้อมูลมาตั้งแต่ช่วงโควิดจนถึงปัจจุบันพบว่าคนเป็นความเครียดและโรคซึมเศร้ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีหลายคนที่ยังไม่ได้ไปตรวจ ไม่ได้ไปพบกับผู้เชี่ยวชาญเพื่อตรวจอย่างเป็นทางการ ดังนั้นเนี่ยความเครียดมันสูงขึ้น ซึ่งความเครียดต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็ทวีคูณเมื่อ คนเราเนี่ยมีการ interact หรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กันผ่านโลกโซเชียล เพราะว่าโลกโซเชียลเนี่ยบางทีเป็นพื้นที่ที่ทำให้เราสื่อสารความเครียดของเราออกไปได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เราเอาไว้แก้เครียดด้วย หนึ่งในวิธีที่หลายคนใช้แก้เครียดเนี่ยก็คือการเล่นโซเชียลมีเดียถูกไหมบางทีเราจะใช้ การเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยเพื่อเป็นการผ่อนคลายหลังจากทำงานเสร็จ หลังจากที่เราเหนื่อยๆเราก็อาจจะนอนถ่ายโซเชียลซึ่งพฤติกรรมเนี่ยครับก็มีหลักฐานที่พบว่ายิ่งทำให้เรา เครียดในเชิงของร่างกายเครียดกว่าเดิม และส่งผลต่อโรคซึมเศร้าทางอ้อมได้ด้วย เพราะอะไร เพราะว่าการเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยหนึ่งเลยนะครับ คือมันเป็นการใช้จอมากขึ้น ลองนึกภาพดูนะ เราทำงานมาทั้งวันเนี่ย คนที่ฟังพอดแคสต์เนี่ยผมว่าหลายคนอยู่ใน demographic หรือกลุ่มอายุกลุ่มกลุ่มประชากรที่ทำงานหน้าคอมนะครับ ต้องมองจอทั้งวันและกลับบ้านมาเราก็มามองจอต่อ ดังนั้นเนี่ยปัจจุบันก็เลยกลายเป็นลักษณะที่เราต้องเพ่งกับจอ ซึ่งมันส่งผลต่อการทำงานของระบบประสาทและสมองทำให้ร่างกายเราเนี่ยมันตื่นตลอดเวลา แต่เราไม่รู้ตัว ทีนี้พอร่างกายเราตื่นตลอดเวลาปุ๊บเราก็นอนไม่ค่อยดีใช่ไหมครับคุณภาพการนอนก็แย่ทำให้เรารู้สึกว่าตื่นมาแล้วเนี่ยอีกวันหนึ่งไม่ค่อยไม่ค่อยกระตือรือร้นหรือไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ ตรงนี้แหละที่มันจะทำให้มันทวีคูณไปเรื่อยๆ การที่เราตื่นมาแล้วไม่ค่อย productive สมองไม่แล่น ก็ทำให้อีกวันหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องหาวิธีผ่อนคลายมากกว่าเดิม จริงๆการผ่อนคลายด้วยการเล่นโซเชียลเนี่ยนะครับผลกระทบที่หนึ่งก็คือเราใช้จอมากเกินไป สอง คือการอยู่บนโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเป็นการสร้างสิ่งกระตุ้นทำให้เราถูกกระตุ้นด้วยคอนเทนต์ด้วยแสงด้วยสีที่มันเป็นเขาเรียกว่าจิตวิทยาในการเรียกให้เรามาดู ยกตัวอย่างนะครับ สีแดง สีแดงเนี่ยเป็นสีที่สื่อถึงเลือดถึงอันตรายสีแดงเนี่ยทำให้คนกระตุ้นอยากดู พอกดเข้าไปดูปุ๊บระบบประสาทก็ถูกกระตุ้นทำให้การนอนหลับเนี่ยรู้สึกว่าอาจจะนอนไม่ค่อยดีหรือนอนไม่หลับหรือว่านอนหลับแล้วตื่นมากลางดึกหรือว่าฝัน ทั้งหมดนี้ครับมันทวีคูณไปเรื่อยๆจนถึงเรื่องของการเสพโซเชียลมีเดียแล้วก็ไปเสพเสือกเรื่องของชาวบ้านทำให้เราเนี่ยกังวลว่าจะมีคนตัดสินเราไหมรวมๆกันแล้วเนี่ยก็เป็นวงจรอุบาทที่ทำให้เราเนี่ยนะครับหลุดออกจากการ connect กับตัวเอง ฟังให้ดีนะ หลุดออกจากการเชื่อมโยง ทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวเรา ทุกอย่างในโลกนี้ปัจจุบันก็คือการพยายามไปทำให้คนอื่นมีความสุข พยายามประสบความสำเร็จเพื่อให้ได้รับการยอมรับในสังคม พยายามเป็นคนที่ดีเพื่อให้คนอื่นยอมรับ พยายามทำตัวให้หุ่นดีเพื่อให้แฟนเก่ามองเห็นคุณค่า พยายามที่จะทำทุกอย่างเนี่ยโดยลืมไปว่าเฮ้ยตัวเราต่างหากที่สำคัญ นี่ครับคือคำว่า self care self care เนี่ยในมุมมองของผมนะคือการกลับมามองว่าเราต้องการอะไร และเป็นการมีกระดูกสันหลังยืนตัวให้ตรง และที่สำคัญเนี่ยก็คือการยึดมั่นกับสิ่งที่เราต้องการและกล้าพูด ฟังให้ดีนะครับ ในคอนเทนต์ของต่างประเทศเนี่ยหลายครั้งเกิดการสับสนระหว่างคำว่า self care กับ selfish ก็คือการดูแลตัวเองเนี่ย เป็นเส้นมีมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ว่าดูแลตัวเองยังไงไม่ให้ดูกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเกินไป เพราะมันมีบางคนที่พอค้นพบคำว่า self care ปุ๊บเขาก็ไปไกลเลยนะฮะทุกอย่างต้อง ทำให้ฉัน happy ทุกอย่างเนี่ยต้องกลับมาโลกต้องกลับมาหมุนรอบตัวเรา ซึ่งมันบางทีมัน extreme กันไปจนถึงจุดที่ทำให้คนรอบตัวเนี่ยเขารู้สึกว่าเราทำไมเราสุดโต่งในเชิงของความเห็นแก่ตัวแบบนี้ โอเค จากที่เคยเป็นคนที่ฟังความคิดเห็นคนอื่น ก็กลายเป็นคนก้าวร้าว จากที่เคยอาจจะอะลุ่มอล่วย อธิบายตัวเองให้คนอื่นฟังบ้าง ก็กลายเป็นกูไม่สนนะครับ ก็ทำให้บางครั้งมันเกิดขั้วที่ทำให้เกิดความขัดแย้งในสังคมการใช้ชีวิต ดังนั้นเรื่องของคำว่า self care เนี่ย มันเป็นหัวข้อที่ต้องมีความระมัดระวังนิดนึงในการปรับใช้ถูกไหมไม่งั้นจะกลายเป็นว่าจากการที่เราจะดูแลตัวเอง กลายเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง ซึ่งมันก็ไม่ดีนะครับ อาจจะทำให้เราใช้ชีวิตในสังคมยากขึ้น โอเค มาถึงจุดนี้เนี่ยเราอาจจะเริ่มมีมุมมองที่รู้สึกสนใจคำว่า self care มากขึ้นนะครับคำว่า self care เนี่ยนะมีเกร็ดความรู้เล็กๆมาให้คือมันมาจาก กลุ่มแพทย์นะที่เขาคุยกับพวกคนไข้ของเขา แล้วเขาก็รู้สึกว่า อยากให้คนไข้เนี่ยดูแลตัวเองมากกว่านี้ เขาเรียกว่ามีความ proactive ในการแบบโอเคดูแลสุขภาพตัวเอง ก็เกิดเป็นคำขึ้นมา แล้วก็ปัจจุบันนะครับเป็นคำที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้ action สำหรับ episode เนี้ยถ้ายังไม่หลับกันซะก่อนนะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองมองย้อนกลับมา สะท้อนตัวเองดูว่าเรากำลังละเลยการดูแลตัวเองในมิติไหนบ้าง มาทำ checklist กันครับ ลองนึกภาพนะฮะการดูแลตัวเองมีหลายมิติ ซึ่งเราอาจจะไม่จำเป็นต้องทำทุกมิติก็ได้ แต่ลองทำไปทีละข้อ มิติที่หนึ่งเนี่ยคือมิติของจิตใจและอารมณ์ที่เมื่อกี้พูดถึงไป ในแต่ละวันเนี่ยคุณขอโทษคนโดยที่ไม่จำเป็นกี่ครั้ง ลองนับดูนะครับ โอเค การขอโทษเป็นมารยาท เช่น ขอโทษนะครับ ขอเดินผ่านหน่อยเนี่ย เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญใช่ไหม แต่การขอโทษ ที่เราไม่สามารถที่จะเอาใจคนอื่นได้เนี่ย มันก็ต้องมาตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วใช้ชีวิตเพื่อเอาใจใครถูกไหมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่ามีคนมาแล้วเรากำลังเหนื่อยมากเลย เรากำลังเหนื่อยจากการทำงานมากๆ แต่คนมาชวนเราไปกินข้าวเนี่ย เราต้องตั้งคำถามว่าในหัวเราควรจะขอโทษเขาหรือเปล่าถูกไหมหรือเราสามารถที่จะปฏิเสธเขาอย่างสุภาพได้ การปฏิเสธอย่างสุภาพกับการขอโทษและอธิบายตัวเองเนี่ยมันก็มีเส้นบางๆกั้นอยู่นะครับ ระหว่างมารยาทกับการ เคารพตัวเอง ตรงนี้เป็นข้อแรกก็คือการลองเช็คดูว่าในแต่ละวันเราเนี่ย เรามีความเคารพตัวเอง และก็การรักตัวเอง เอาตัวเองเขาเรียกว่าเอาตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมากน้อยแค่ไหน ถ้าคุณรู้สึกว่าแต่ละวันคุณ โอนอ่อนไปกับความต้องการของคนอื่นมากเกินไป อาจจะเป็นเวลาที่ดีที่คุณอาจจะลองย้อนกลับมา แล้วก็ลองให้ความสำคัญกับความต้องการของตัวเองดู ข้อที่สองครับคือ เรามาลองดูว่าแล้วสิ่งที่เราต้องการณตอนนี้คืออะไร สำหรับคนที่ทำงานหนักมากๆเนี่ยเช่นพนักงานออฟฟิศที่ต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็นั่งรถไปทำงานรถติดมากกว่าจะกลับถึงบ้านนะครับก็โอ้โหแบบสามทุ่มสี่ทุ่ม สิ่งที่เราต้องการจากโลกใบนี้ก็คือเราอาจจะอยากได้เวลาส่วนตัว หรือเราอาจจะอยากได้เขาเรียกว่าทรัพยากรบางอย่างมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยเวลามีคนมาขอส่วนแบ่งของเวลาของเราเนี่ย เราก็ควรจะ ให้ความสำคัญกับเวลาของเราก่อนถูกไหมครับดังนั้นตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราฉุกคิดว่าคำว่า self care เนี่ยมันสามารถเริ่มต้นได้จาก action ในสมองของเราเลยณตอนนี้โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อ ครีมอาบน้ำหรือว่าไม่ต้องไปซื้อของสปาหรือว่าไม่ต้องไปเสียเงินให้ใครแต่มันเริ่มจากการเข้าใจสิ่งที่เราต้องการณปัจจุบัน ทีนี้ข้อที่สามนะครับที่เราอาจจะสามารถเช็คได้ก็คือเราลองเช็คความรู้สึกในแต่ละวันที่เราตื่นนอนมา ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณตื่นนอนมาแล้วเนี่ยเหนื่อยชิบหายเลยรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วหรือรู้สึกว่าการตื่นนอนมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากลำบากอาจจะเป็นการถึงเวลาที่เราต้องตั้งคำถามว่ารูทีนในการนอนของเราดีหรือยัง ซึ่งสิ่งที่คุณสามารถทำได้นะครับเพื่อให้คุณมีการดูแลการนอนที่ดีขึ้นได้เนี่ยก็มีตั้งแต่การปรับเวลานอน ปรับเรื่องของกิจกรรมที่คุณทำก่อนนอน แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือการนอนให้เป็นเวลามากขึ้น ผ่านไปสามข้อสาม action เนี้ยทุกอย่างมันฟรีหมดเลยนะครับไม่มีอะไรที่คุณต้องเสียตังค์เพิ่มเลย โอเคสำหรับวันนี้ผมว่าเริ่มจากสามข้อนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยว episode ต่อๆไปนะครับถ้าชื่นชอบ format นี้ก็คือการทำแบบมีเพลงด้วยเนาะแล้วก็มีแบบเป็นแนวฟังชิลๆก่อนนอนเนี่ยถ้าเกิดรู้สึกเฮ้ยโอเคแบบนี้มันทำให้คุณนอนหลับสบายขึ้นหรือว่าอยากได้หัวข้อ self care ในมิติอื่นด้วยนะเม้นเข้ามานะครับฟังจบแล้วคอมเมนต์เข้ามาเยอะว่าเออวันนี้รู้สึกอย่างไรแล้วก็อยากจะ request หัวข้ออะไรก็เม้นเข้ามาเพราะว่าเราก็อยากจะทำคอนเทนต์ใน Overcome Podcast ให้ทุกคนนะครับได้ประโยชน์กันโอเควันนี้ก็ขอให้ฝันดีนะครับแล้วก็พบกันใหม่ episode หน้าครับ